พอทุกม้าพร้อมแล้วครับที่จะออกจากซอง ม้าออกแล้ว ขณะนี้ณเดชน์เป็นตัวนำ พาสตีดขณะนี้พาสตีดเป็นตัวนำณเดชน์เป็นตัวที่สอง รัตนมณีที่สาม ลาภมงคลที่สี่ ที่โค้งปลายเก้า พาสตีดเป็นตัวนำ ก้องมหาชัยเป็นตัวที่สอง ลาภมงคลที่สามณเดชน์ที่สี่ชาติสมุทรที่ห้าที่ป้ายแปด ก้องมหาชัยเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำ ลาภมงคลเป็นตัวที่สองณเดชน์เริ่มแรงทางในขึ้นเป็นตัวที่สาม ถัดไปพาสสีและชาติสมุทรที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ก้องมหาชัยเป็นตัวนำอยู่ ลาภมงคลเป็นตัวที่สองณเดชน์ที่สามชาติสมุทรที่สี่ บิ๊กเคสเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้าที่ไปออกทางตรง ลาภมงคลเป็นตัวนำคู่กับก้องมหาชัยชาติบุตรเริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้ณเดชน์เริ่มแรงทำไมเป็นตัวนำติดตามด้วยชิตพลและชาติบุตรถัดไปเป็น ลาภมงคล มาออกแล้ว ขณะนี้ณเดชน์เป็นตัวนำ พาสสีขณะนี้พาสสีเป็นตัวนำณเดชน์เป็นตัวที่สอง รัตนมณีที่สาม ลาภมงคลที่สี่ ที่โค้งปลายเก้า พาสสีเป็นตัวนำ ก้องมหาชัยเป็นตัวที่สอง ลาภมงคลที่สามณเดชน์ที่สี่ชาติสมุทรที่ห้าที่ป้ายแปด ก้องมหาชัยเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำ ลาภมงคลเป็นตัวที่สองณเดชน์เริ่มแรงทางในขึ้นเป็นตัวที่สาม ถัดไปพาสสีและชาติสมุทรที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ก้องมหาชัยเป็นตัวนำอยู่ ลาภมงคลเป็นตัวที่สองณเดชน์ที่สามชาติบุตรที่สี่ บิ๊กเกตเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่5ที่ไปออกทางตรง ลาบงคลเป็นตัวนำคู่กับก้องมหาชัยชาติบุตรเริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้ณเดชน์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำติดตามด้วยชิตพลและชาติบุตรถัดไปเป็น ลาบมงคล